และเขาจะพูดดีหรือว่ารักกันหรือว่าทะเลาะกันมันเป็นธรรมดาเพราะว่ามันเหมือนลิ้นกับฟันนะที่ว่าอยู่ใกล้กันตลอดเวลามันต้องกระทบกระทั่งกันแต่การที่เราเข้าใจอะเราเอามุมข้อดี ของเขาอะ
ค่ะ
เรานึกถึงเวลาที่เราทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหานะนึกถึงว่าเขาช่วยเรายังไงเหมือนกับที่ลูกอะนึกถึงว่าเวลาพ่อเราป่วยเขาก็ช่วย
ค่ะ
และเวลาที่เขาผิดพลาดหรือว่าเขาทำผิดอะไรไปแค่ครั้งหนึ่ง เราจะไม่ให้โอกาสเขาเลยเหรอทุกอย่างอะมันมีผิดพลาดกันได้เสมอแต่การให้โอกาสกันเนี่ย
ค่ะ
แล้วเรามีความสุขด้วยมันก็เป็นการที่เราอะไม่ยึดไง
ค่ะ
อย่างการที่สมมุติว่าแฟนเราไปติดการพนัน เราไม่ยึดที่เงินแต่เรายึดที่หัวใจของแฟนเราเราให้กำลังใจกันหรือว่าแฟนเราไปมีผู้หญิงอื่นเราไม่ยึดในร่างกายเขาแต่เราให้อภัยได้ตรงนี้มันก็เป็นการทำให้เราสบายใจแล้วเราก็ปลงได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ยึดติดอะ
ค่ะ
ไม่ยึดติดทั้งภายเรียกว่าสิ่งภายนอกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเงินแล้วก็กาย
ใช่ค่ะ หนูก็คิดว่า ถ้าหนูไปทุบอะไรบอลหนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยหนูก็ตั้งสติแบบเออช่วยกัน
เออ ใช่สติเท่านั้นแหละพอเรามีสติแล้วทุกอย่างมันก็คลาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรามีภาวะที่เรียกว่าใช้ปัญญานำทาง
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินก็เจริญขึ้นแล้วก็ดีขึ้นได้จริงๆใช่ไหมลูกนะแล้วก็ผ่านไปได้ผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้มันเป็นช่วงวิบากกรรม
ค่ะ
เหมือนที่ลูกเข้าใจอะ
ค่ะ
วิบากกรรมตรงเนี้ยถ้าเกิดหลายๆคนที่เจอวิบากกรรมแล้ว มันมาถาโถมเราอะแล้วมันทำให้เราเจอปัญหาชีวิตอะ แล้วทำให้เกิดมีปัญหาทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วได้อะไรอะ
ค่ะ
สู้เราใช้สติแล้วก็มาจับมือกันพูดคุยแล้วก็เข้าใจแล้วก็ พลาดไปแล้วใช่ไหมเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เนาะ
ค่ะ
ให้โอกาสกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยมันเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วเรามันเป็นบทเรียนแล้วเขาก็จะไม่เป็นแบบนั้นอีกเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะดีขึ้น ทุกคนแหละต้องเจอ ความผิดพลาด
ค่ะ
แล้วก็เจอบททดสอบชีวิต
ค่ะ
เมื่อเจอแล้วเราก็จะข้ามมันไปได้ แล้วเดี๋ยวชีวิตเราก็จะข้ามขั้น
ค่ะ
แล้วมันก็จะสูงขึ้น มันเหมือนการที่เราพัฒนาจิตเราด้วยอะพอเราเจอปัญหาบ่อยๆอะจิตเราได้ถูกขัดเกลาแล้วก็ได้การเรียนรู้แล้วก็ได้เกิดการ เรียกว่าความอดทน
ค่ะ
แล้วก็เข้มแข็ง มันก็ทำให้เรา ใจเราสูงขึ้นจิตเราสูงขึ้นแล้วเราก็พา
ค่ะ
ฟันฝ่าวิกฤตปัญหาไปได้ ไม่ว่าเราจะเจออะไรเล็กๆน้อยๆเราก็มองเป็นธรรมดาแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทุกข์แล้ว
เออ
แต่ก่อนทุกข์มากค่ะ
อืม
บาทสองบาทก็มีค่าค่ะทุกวันนี้ไม่เลยค่ะค่ะ
<laughs> ใช่ไหม เพราะว่าบางทีบางครั้งพอเราไปคิดมากอะมันไปเสียเวลานะ
ค่ะ
จมอยู่กับความทุกข์บางที
ใช่ค่ะ
เงินเล็กๆน้อยๆแต่เราไปรู้สึกเสียดาย
ค่ะ
หรือว่าไปคิดกับมันจนแบบว่าเสียเวลาที่ไปทุกข์อะพอเราตั้งสติได้อะลูกรู้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ว่าโอ้มันผ่านจุดนั้นมาได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีคนที่เป็นแบบนี้นะใช่ไหม แล้วเราจะสามารถบอกเขาได้นะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูก
ใช่ ลูกค้าบางคนคุยกันเขาบอกอุ้ยทำไมคิดได้เขาบอกเขาไปจำศีลที่วัดเขายังคิดไม่ได้แบบนี้เลยเขาว่า
เออใช่จริงนะบางคนน่ะ ไปปฏิบัติ ไปแต่กายแต่ใจไม่สามารถทำได้
ใช่ ใช่
แต่เราไม่ได้เอากายไปแต่ใจเราทำได้นี่ไงมันก็ไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่ ยิ่งว่าอยู่คนเดียวยิ่งทำได้ดีกว่า
เออ
ไม่ต้องเห็นคนโน้นไม่ต้องเห็นคนนี้ค่ะ
ใช่ จะอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ถ้าเรามีความตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะปฏิบัติแล้วก็บวชใจเราเองไง
ค่ะ
ใช่ไหมแต่การที่เราไปวัดอะแล้วเรามีโอกาสอะเราก็ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสที่จะไปถือศีลแปดไปบวชใจเรา ถ้าเราพร้อมตรงนั้นน่ะ
ค่ะใจอยากไปมากเลยแต่ติดที่ลูก
เออ
เนี่ย
แต่เรา
ต้อง
ไม่มีเวลาช่วงเนี้ยยิ่งโควิดเลย
ค่ะ
ทำอยู่กับบ้านดีที่สุด
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ชีวิตเราก็จะ รุ่งเรืองแล้วก็สำเร็จเพราะว่าบุญที่เราสร้างนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่เสียเงินเลยไม่ต้องไปไหนก็ไม่ได้เสียค่ารถด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วก็ประหยัด เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเศรษฐกิจทุกวันเนี้ยนะแม่ถึงบอกว่า ช่วงโควิดอะมันปิดกั้นทุกอย่างอะการจะทำอะไรจะเดินทางจะอะไรมันก็ต้องใช้เงินใช้ปัจจัยแล้วเงินทองก็หายาก
อืม <chuckles> ค่ะ
ช่วงยุคนี้นะ <laughs> เราก็ต้อง ค่อยๆ เรียนรู้ไป
อืม
นะ
บาง